สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆที่ติดตามแล้วก็เพื่อนใหม่ทุกๆคนนะครับ มาพบกันกับการเรียนรู้สูตรหวยรัฐบาลนะครับ งวดวันที่ สามสิบ ธันวาคมนะครับ งวดส่งท้ายปีเก่านั่นเอง นะครับ ในคลิปนี้นะครับเราจะมาฟันธงตัวเลข สาม ตัวท้ายรางวัลที่หนึ่ง สำหรับใครที่ชอบเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ห้ามพลาดเด็ดขาด นะครับ สูตร สาม ตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งนะครับ วิธีการคิดการคำนวณนะครับ เดี๋ยวผมจะทำตัวอย่างให้ดูนะครับ สัก สองสาม งวดนะครับ มาดูที่ไปที่มาของตัวเลขกัน นะครับ และช่วงท้ายคลิปนะครับ เดี๋ยวจะมีการฟันธงตัวเลขวันที่ สามสิบ ให้ด้วยว่าจะเป็นเลขตัวไหนบ้าง นะครับ ผมจะทำให้ดูจากวันที่ สิบหก พฤศจิกายนนะครับ งวดนั้นที่ออกคือ เก้าเก้าศูนย์ แล้วก็ หนึ่งสี่ นั่นเอง ใครที่ดูเป็นประจำนะครับ วิธีการตั้งตัวเลข เรานำปีพศมาตั้งทำ ตั้งทุกหลักเลยนะครับ หลักร้อย หลักสิบ แล้วก็หลักหน่วยแบบนี้ นะครับ ทีนี้จุดที่เราต้องคำนวณนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ รางวัลที่หนึ่ง สองตัวล่าง โดยเฉพาะเลขหน้าครั้งที่หนึ่งที่สองนะครับ ผมย้ำเสมอต้องเรียงให้ถูกต้อง บางเว็บไซต์นะครับ เขาจะเอาตัวที่มีค่าน้อยไปไว้ข้างหน้า ตรวจรางวัลนี่ถูกเหมือนกันนะครับ แต่การคำนวณนะครับ กองสลากตักตัวนี้ก่อนต้องเรียงให้ถูกต้อง เลขท้ายก็เช่นกัน เรียงให้ถูกต้อง นะครับ จุดตำแหน่งที่เราต้องคำนวณนะครับ ไปดูที่หลักร้อยก่อน ให้ทุกคนมองไปที่หลักแสนของรางวัลที่หนึ่ง นะครับ ไปบวกหลักสิบของรางวัลที่หนึ่งตัวนี้ สองจุดนี้บวกกัน แล้วไปดูหลักหน่วยสองตัวล่างรัฐบาล หลักร้อยทุกงวดเราใช้จุดนี้ นะครับ หลักสิบวงไปที่หลักหน่วยครั้งที่หนึ่งเลขหน้า แล้วก็หลักสิบครั้งที่หนึ่งเลขท้ายนะครับ ตรงนี้ให้บวกตัวเองเข้าไปด้วยนะครับ เลขเจ็ดตัวนี้ ให้บวกสองครั้งนะครับ ไปดูหลักหน่วยหลักสุดท้ายนะครับ ให้ทุกคนวงไปที่หลักสิบแล้วก็หลักหน่วยของครั้งที่สองเลขหน้า ตรงนี้ แล้วก็หลักหน่วยครั้งที่สองเลขท้ายนั่นเอง นี่คือจุดสำคัญที่เราต้องจำนะครับ หลักร้อยจำจุดนี้ไว้ หลักสิบจำจุดนี้ไว้นะครับ หลักหน่วยจำจุดนี้ไว้ เพราะเราต้องใช้ทุกงวด นะครับ ถ้าเป็นปีหน้าวันที่ สิบเจ็ด มกรานะครับ ห้าหกหก จะเป็น ห้าหกเจ็ด นะครับ ให้เราเปลี่ยน ไปตามปีพศได้เลยนะครับ วิธีการตั้งตัวเลข ห้าบวกเก้าสิบสี่ มาตั้งแบบนี้ นะครับ แล้วก็เลขสี่มาตั้งได้เลย เลขสองมาตั้ง อย่าลืมนะครับ ตรงนี้บวกตัวเองเข้าไปได้ สิบสี่ มาตั้งแบบนี้ หลักหน่วย สี่บวกหก ได้ สิบ คือ ศูนย์ แล้วก็เลขหนึ่งมาตั้ง วิธีการยืดตัวเลขให้ทุกคนบวกลงมานะครับ สี่บวกห้า จะได้ เก้า สี่บวกหก จะได้ สิบ คือ ศูนย์ บวกให้เหลือตัวเดียวนะครับ ได้ เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง และก็ สาม แบบนี้ หลักสิบทำเหมือนกันนะครับ ได้เท่ากับเลขเจ็ด ได้เท่ากับเลขสิบ คือ ศูนย์ ได้ เจ็ด ได้ แปด ได้ เก้า ได้ ศูนย์ แล้วก็ได้ หนึ่ง หลักสุดท้ายหลักหน่วยนะครับ ศูนย์บวกห้า ได้ ห้า หนึ่งบวกหก ได้ เจ็ด ห้าบวกเจ็ดเป็นสิบสองนะครับสองเพิ่มเป็นสาม เพิ่มเป็นสี่เป็นห้าเป็นหกแล้วก็เป็นเจ็ดแบบนี้ สังเกตดีๆนะครับหลักร้อยหลักสิบมีห้าตัวนะครับส่วนหลักหน่วยจะมีหกตัวจะมากกว่าตัวหนึ่ง เวลาเราจับคู่กันนะครับหลักสิบกับหลักหน่วยจะได้ทั้งหมดสามสิบคู่ เป็นชุดสองตัวนะครับ ถ้าเราไปเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลทั้งหมดคงเป็นไปไม่ได้ ถ้าเราไปคูณหลักร้อยห้าตัวก็จะเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบชุดนะครับ วิธีการตัดตัวเลข เราจะตัดให้เหลือครึ่งหนึ่งก่อน เราไปดูที่หลักหน่วยนะครับมีห้าตัวมีหกตัวนะครับเราจะเอาออกไปครึ่งหนึ่ง ให้ทุกคนดูตรงนี้ ให้ดูที่หลักแสน นะครับดูที่หลักพัน เป็นปากกาสีน้ำเงินนะครับแล้วก็หลักร้อยครั้งที่หนึ่งของเลขท้ายนั่นเอง สามจุดนี้ให้ทุกคนรวมแต้มกัน นะครับ ห้าบวกเจ็ดเป็นสิบสอง สองบวกเจ็ด สองบวกเจ็ดจะได้เก้าให้มาตั้งในตำแหน่งสุดท้ายคู่กับเลขหก แล้วก็บวกกันนะครับ เก้าบวกหกเป็นสิบห้าก็คือห้า พอเราได้เลขห้านะครับให้ทุกคนนะครับ ไปมองที่หลักหน่วยตรงนี้ เราเลือกตัวที่เป็นเลขคี่เหมือนเลขห้าตัวนี้นะครับเอามาเป็นเลขเด่นนั่นเองก็คือเลขสาม เลขห้าและก็เลขเจ็ด เห็นไหมครับเลขจะขาดไปสามตัวนะครับเราจะเอาออกมาแค่สามตัวแบบนี้ก็จะได้สิบห้าคู่ นะครับ ทีนี้สูตรนี้นะครับเราสามารถตัดให้เหลือแค่สามชุดนะครับในขั้นตอนสุดท้ายนั่นเอง เราจะไปตัดที่หลักร้อยกับหลักสิบบ้าง นะครับ หลักร้อยงวดนี้นะครับตำแหน่งสุดท้ายบวกกันได้สี่ นะครับส่วนหลักสิบบวกกันได้แปด วิธีการบวกกันก็เหมือนกับหลักหน่วยนั่นเองนะครับบวกกันแบบนี้ สี่บวกหกได้สิบคือศูนย์ ศูนย์ตัวแทนเป็นเลขห้า นะครับ ตัวนี้แปดบวกหกได้สิบสี่ สี่ตัวแทนเป็นเลขเก้า คำว่าตัวแทนเนี่ยผมอธิบายทุกงวดนะครับผลลบผลบวกของห้า เราเรียกว่าตัวแทนเลข ศูนย์บวกห้าจะได้ห้า ห้าบวกห้าได้สิบคือศูนย์ สี่บวกห้าได้เก้า เก้าบวกห้าสิบสี่ ผลบวกของห้าคือตัวแทนเลขนะครับให้เข้าใจตรงกันนะครับ วิธีการฟันธงตัวเลข เลขทั้งหมดมีห้าตัวนะครับ ที่เราตั้งออกมา เราใช้ตัวนี้นะครับไปคัดออกเลือกตัวที่มาพร้อมกันแบบนี้ จะมีแค่ตัวเดียวทุกงวด ฟันธงไปที่หลักร้อย จะมีแค่ตัวเดียวทุกงวดนะครับฟันธงไปที่หลักสิบแบบนี้ เราก็นำเลขศูนย์เลขเก้าตัวนี้นะครับ ไปจับคู่กับหลักหน่วยที่เราเลือกไว้นะครับก็จะเป็นเลข ศูนย์ เก้า สามชุดแรก ศูนย์ เก้า ห้าชุดที่สองแล้วก็ศูนย์ เก้า เจ็ด ชุดสุดท้ายนั่นเอง นี่คือตัวเลขที่เราจะนำไปเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลในงวดถัดไปนะครับเราคิดจากวันที่สิบหก พฤศจิกายนเลขก็ไปออกวันที่หนึ่งธันวาคมนั่นเอง เลขที่ออกคือศูนย์ เก้า เจ็ด เห็นไหมครับถ้าเราตัดตัวเลขถูกต้อง ศูนย์ เก้า แล้วก็เจ็ดก็จะมีชุดหนึ่งที่ออกตรงกับสลากกินแบ่งรัฐบาลนั่นเอง นะครับสามตัวข้างหน้าไปลุ้นกันเอาเองนะครับดวงใครดวงมัน นะครับงวดถัดไปนะครับเวลาเราจะไปเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลอีก นะครับเราก็ไปจดข้อมูลตามที่ผมแนะนำนะครับเรียงให้ถูกต้องโดยเฉพาะเลขหน้าหนึ่ง สองท้ายหนึ่ง สองเรียงให้ถูกต้อง ปีพศมาตั้ง หลักร้อยหลักสิบแล้วก็หลักหน่วย นะครับแล้วก็ย้ำนะครับงวดหน้านะครับวันที่สิบเจ็ดมกรานะครับเราค่อยตั้งเลขห้าหกเจ็ดนะครับ สามสิบธันวานะครับเราตั้งห้าหกหกก่อนนะครับยังไม่เปลี่ยน นะครับ ตำแหน่งใช้จุดเดิมนะครับหลักร้อยวงไปที่หลักแสนไปบวกหลักสิบรางวัลที่หนึ่งนั่นเอง แล้วก็หลักหน่วยสองตัวล่างรัฐบาล หลักสิบวงไปที่หลักหน่วยครั้งที่หนึ่งเลขหน้าแล้วก็หลักสิบครั้งที่หนึ่งเลขท้ายบวกตัวเองเข้าไป ตัวนี้บวกตัวเองเข้าไปอย่าลืมนะครับ หลักสุดท้ายหลักหน่วยนะครับวงไปที่หลักสิบหลักหน่วยครั้งที่สองเลขหน้าแล้วก็หลักหน่วยครั้งที่สองเลขท้ายนั่นเอง เห็นไหมครับเราใช้จุดเดิมตลอดนะครับมีปากกากระดาษก็จดไว้ จุดนี้ จุดนี้หลักสิบนะครับตัวนี้อย่าลืมบวกตัวเองนะครับ นี่คือหลักหน่วยนั่นเอง เก้าบวกสอง สิบเอ็ดคือหนึ่ง ตรงนี้เป็นเลขหนึ่งมาตั้ง เลขห้ามาตั้งตัวนี้แปดบวกแปด สิบหกก็มาตั้งนะครับ ห้าบวกห้าได้สิบคือศูนย์ตรงนี้เลขสองแล้วก็มาตั้ง แล้วเราก็บวกลงมานะครับได้เท่ากับเลขหก ได้เท่ากับเลขเจ็ด สาม สี่ ห้า หกและก็เจ็ดนี่คือหลักร้อยในงวดถัดไปนั่นเอง ห้าบวกห้าได้สิบคือศูนย์ หกบวกหกได้สิบสอง ศูนย์บวกสองได้สอง สาม สี่ ห้า หกนี่คือหลักสิบนะครับ ศูนย์บวกห้าได้ห้า สองบวกหกได้แปด ห้าบวกแปดเป็นสิบสามนะครับสามเพิ่มเป็นสี่ สี่เพิ่มเป็นห้าเป็นหกเป็นเจ็ดแล้วก็เป็นแปดนั่นเอง นี่คือโครงสร้างตัวเลข เวลาจับคู่กันก็เหมือนเดิมนะครับหลักสิบหลักหน่วยจะได้สามสิบคู่นะครับห้าตัวกับหกตัวจับคู่กัน เราก็จะตัดให้เหลือครึ่งหนึ่งก่อนคือสิบห้าคู่ นะครับคงพอจำได้นะครับที่ผมวงให้ดูเมื่อสักครู่นี้นะครับหลักแสนนะครับ หลักพันแล้วก็อีกตัวหนึ่งคือหลักร้อยครั้งที่หนึ่งของฝั่งเลขท้ายนั่นเอง สามจุดนี้นะครับรวมแต้มกันสองบวกหนึ่งได้สาม สามบวกสองได้ห้า นำมาตั้งตรงนี้ นะครับผมอาจจะทำไวหน่อยนะครับห้าบวกหกได้สิบเอ็ดคือหนึ่งนั่นเอง แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับใครดูไม่ทันนะครับหรือว่าอยากเรียนรู้ด้วยตนเองได้นะครับเดี๋ยวผมส่งไปให้นะครับสูตรวิธีการคำนวณตัวเลข ไปนั่งคิดเองทำเองได้ นะครับ เฉพาะใครที่ชอบเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ แบบนี้เป็นเลขหนึ่ง เพราะฉะนั้นเราต้องเลือกเลขคี่ออกมาคือสาม ห้าแล้วก็เจ็ดเพราะตัวนี้เป็นเลขคี่นั่นเอง นะครับจะได้สิบห้าคู่ สิบห้าคู่เราจะตัดให้เหลือแค่สามคู่ในขั้นตอนสุดท้าย เราไปดูที่หลักร้อยก่อนตัวนี้สำคัญนะครับบวกกันได้หก นะครับหลักสิบบวกกันได้สี่ นะครับบวกกันแถวนี้แหละครับ เดี๋ยวจะบอกให้นะครับว่าวิธีบวกบวกยังไงนะครับ ได้สิบสอง สองตัวแทนเจ็ดคงพอเข้าใจนะครับผลบวกของห้านั่นเอง สี่ หกได้สิบคือศูนย์ ศูนย์ตัวแทนห้านะครับผลบวกของห้านะครับ วิธีการฟันธงตัวเลขก็เหมือนเดิม ตัวไหนที่มาพร้อมกันตัวนั้นจะเป็นตัวที่เด่นที่สุดเป็นเลขเจ็ดนะครับ ตัวไหนที่มาพร้อมกันนะครับจะเป็นตัวที่เด่นที่สุดก็คือเลขห้า เราก็นำเจ็ดนำห้าตัวนี้นะครับไปจับคู่กับเลขสาม ห้า เจ็ดที่เราเลือกไว้ ก็จะเป็นเจ็ด ห้า สามคือตัวแรกนะครับ เจ็ด ห้าแล้วก็ห้าตัวที่สองแล้วก็ เจ็ด ห้าแล้วก็เจ็ดตัวสุดท้ายนั่นเอง เลขก็จะได้ประมาณนี้ทุกงวดนะครับงวดละสามชุดนะครับไปเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ เราคิดจากหนึ่งธันวาก็ไปออกสิบหกธันวานะครับงวดนั้นออกมาเจ็ด ห้า เจ็ดงวดที่เพิ่งออกไปนั่นเอง แบบนี้เราคำนวณถูกต้อง นะครับแบบนี้ นี่คืองวดที่ผ่านมานั่นเองสำหรับสูตรนี้ นะครับ ผมเชื่อว่าสูตรทุกสูตรที่เราทำให้ดูนะครับทุกคนสามารถคิดแล้วก็ทำเองได้นะครับแต่เราต้องมีข้อมูลเหล่านี้นะครับที่ผมจะส่งไปให้ ผมจะมาร์กตำแหน่งทุกจุดไปให้นะครับวิธีการคำนวณนะครับ เฉพาะใครที่ชอบเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ แล้วก็ที่มาทำตรงนี้นะครับบอกไว้ก่อนนะครับผมไม่ได้รู้นะครับว่าเลขตัวไหนจะออกหรือไม่ออกนะครับเป็นเรื่องของอนาคตและก็ไม่มีใครรู้ด้วย นะครับ ทุกตำแหน่งนะครับมีความสำคัญหมด ทุกจุดนะครับแต่เลขจะเหลือแค่สามชุดนะครับเราต้องรู้จุดนี้นี่คือจุดสุดท้ายนะครับที่เราต้องรู้ บวกกันแถวนี้แหละครับ นะครับที่เราต้องรู้นะครับใครที่ชอบเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลอยู่แล้วนะครับอยากได้สูตรไปคิดเองนะครับอยากทำเป็นคิดเป็นนะครับ ให้ติดต่อมาเบอร์นี้ นะครับ เบอร์นี้จะเป็นเบอร์ ไอ ดี ไลน์ นั่นเองนะครับ ศูนย์ แปด สอง เก้า สอง หนึ่ง เก้า ศูนย์ ห้า แปด เบอร์นี้เป็นเบอร์ ไอ ดี ไลน์ นะครับใครมี ไลน์ พิมพ์เบอร์นี้เข้าไปนะครับ หรือใครสะดวกโทรก็โทรได้นะครับโทรมาคุยกับผมได้โดยตรง นะครับเราจะส่งสูตรวิธีคิดแบบนี้ไปให้ นำไปพิจารณาในการเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ห้ามนำไปทำเป็นเล่มจำหน่ายจ่ายแจก นะครับ ทีนี้เรามาดูงวดหน้ากัน นะครับเรามาดูว่าวันที่ สามสิบธันวานะครับเราคิดจากสิบหกธันวาที่ออกมาเจ็ด ห้า เจ็ดเลขก็ไปออกงวดถัดไปคือสามสิบธันวานะครับเลขส่งท้ายปีเก่า เรามาดูว่าได้เลขตัวไหนบ้าง นะครับใช้จุดเดิมนะครับหลักแสนบวกหลัก สิบรางวัลที่หนึ่ง ของหลักร้อยนะครับวิธีการคำนวณจุดนี้ แล้วก็หลักหน่วยสองตัวล่างรัฐบาล นะครับ หลักสิบวงไปที่หลักหน่วยครั้งที่หนึ่งเลขหน้าแล้วก็หลักสิบครั้งที่ หนึ่งเลขท้ายนั่นเองตัวนี้บวกตัวเองเข้าไป นะครับอย่าลืมนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับสูตรที่ส่งไปจะมีกำกับบอกไว้ว่าตัวนี้บวกตัวเองเข้าไปนะครับจะจำง่ายทำง่าย หลักหน่วยนะครับหลักสิบหลักหน่วยบวกกันนะครับครั้งที่สองเลขหน้า แล้วก็หลักหน่วยครั้งที่สองเลขท้ายนั่นเอง ขั้นตอนต่อไปเราก็เอาเลขมาตั้งสามบวกห้าได้แปด อันนี้เป็นเลขห้า เลขแปดมาตั้งนะครับตัวนี้หกบวกหกได้สิบสอง หนึ่งบวกศูนย์ได้หนึ่งตรงนี้เลขสี่ บวกลงมานะครับได้สาม ได้หนึ่ง ได้สี่ ได้ห้าได้หกได้เจ็ดแล้วก็ได้แปดนี่คือหลักร้อยวันที่สามสิบธันวาคมนะครับ สาม แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านี่คือหลักสิบ นะครับ อันนี้บวกกันได้หกได้สิบคือศูนย์นะครับบวกกันได้หก หกเพื่อเป็นเจ็ด เป็นแปดเป็นเก้าเป็นศูนย์เป็นหนึ่งนี่คือหลักหน่วยนั่นเองมีทั้งหมดหกตัวนะครับหลักหน่วย จดไว้ดูได้นะครับจับคู่ได้สามสิบคู่นะครับสิบหน่วย เราจะตัดให้เหลือครึ่งหนึ่งเรามาดูว่าจะเป็นเลขตัวไหนบ้าง นะครับเราก็วงไปที่เดิมนะครับหลักแสนรางวัลที่หนึ่งหลักพันรางวัลที่หนึ่งแล้วก็หลักร้อยครั้งที่หนึ่งของฝั่งเลขท้ายนั่นเอง สามจุดนี้สามบวกหกได้เก้า เก้าบวกเก้า สิบแปดเอามาตั้งในตำแหน่งสุดท้าย นะครับแล้วเราก็บวกกัน แปดบวกหกได้สิบสี่ นะครับ เลขสี่นี้เป็นเลขคู่เพราะฉะนั้นนะครับหลักหน่วยงวดวันที่สามสิบธันวาคมนะครับงวดส่งท้ายปีเก่า หลักหน่วยน่าจะเป็นเลขคู่ แต่ที่จริงเลขคู่มีห้าตัวนะครับศูนย์ สอง สี่ หก แปด แต่เราไม่จำเป็นต้องไปเลือกทั้งหมดเพราะว่าสูตรนี้ที่เราคิดมายังไม่ผิด เลขก็น่าจะมากับสูตรนี้ ถ้าเป็นเลขคู่ก็จะเป็นเลข หก แปดและก็ศูนย์นั่นเองจับคู่ได้สิบห้าคู่ นะครับ ทีนี้สิบห้าคู่นะ บางคนจับคู่ไม่เป็นผมจับคู่เป็นตัวอย่างให้ดูนะครับ สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนี่เป็นหลักร้อยนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านี่เป็นหลักสิบ หลักหน่วยที่เราเลือกมาคือศูนย์ หก แปด ถ้าจับคู่เป็นก็จะเป็นแบบนี้ นะครับนี่เป็นโครงสร้างตัวเลขทั้งหมดนะครับ วันที่สามสิบธันวาคม นะครับวันที่สามสิบธันวาคมคืองวดหน้านั่นเองส่งท้ายปีเก่า เลขทั้งหมดมีสิบห้าคู่ ลองพิจารณาดู ชอบตัวไหนก็ลองไปเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลดูนะครับแต่ถ้าตัวเลขตัวนี้ยังดูเยอะไปนะครับมากไปนะครับ เราต้องรู้จุดนี้ นี่คือจุดสำคัญนะครับสองจุดตัวนี้ เพราะว่าหลักร้อยเราจะเลือกมาแค่ตัวเดียวหลักสิบก็มีแค่ตัวเดียว นะครับ รับเฉพาะท่านใดที่ชอบเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับอยากได้สูตรไปคิดเองนะครับคิดเป็นทำเป็นนะครับ ศูนย์ แปด สอง เก้า สอง หนึ่ง เก้า ศูนย์ ห้า แปด เบอร์นี้เป็นเบอร์ ไอ ดี ไลน์ นั่นเอง นะครับหรือใครอยากจะโทรก็โทรได้เช่นกันนะครับเบอร์นี้เป็นเบอร์โทรด้วยนะครับโทรมาคุยกันก็ได้ นะครับเราจะส่งให้เฉพาะใครที่ชอบเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับไม่ได้ชักชวนหรือว่าแนะนำให้ทุกคนไปเล่น นะครับแล้วก็ไม่ต้องกลัวว่าจะคิดไม่เป็น นะครับเพราะว่าสูตรที่ส่งไปนะครับผมช่วยดูแลให้คำแนะนำทุกงวด นะครับช่วยสรุปตัวเลขไปเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลทุกงวดเลยนะครับ ค่าครูนะครับเราคิดเดือนละหนึ่งร้อยเท่านั้นเองนะครับติดต่อก่อนได้ก่อนนะครับเราดูแลกันเป็นปีนะครับหนึ่งปีมียี่สิบสี่งวดนะครับ หนึ่งปีนะครับมียี่สิบสี่งวดเราดูแลกันทั้งปีเลยนะครับ เราส่งให้จำกัดนะครับสนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับตามเบอร์นี้ นะครับช่องของเรานะครับสนับสนุนให้ทุกท่านเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ชอบคิดชอบคำนวณก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกด Subscribe นะครับเวลามีสูตรดีสูตรเด็ดนะครับจะได้รับการแจ้งเตือนรับข้อมูลก่อนใครๆนั่นเอง นะครับ ก็ขอให้ทุกท่านและครอบครัวนะครับจงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับคิดสิ่งใดก็ ให้ได้ดังสมปรารถนานะครับ ส่งท้ายปีเก่านะครับขอให้ทุกท่านโชคดีมีโชคถูกรางวัลกันทุกๆงวดเลยนะครับผม คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับคลิปหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ